ไม่ต้องเป็นห่วงลูก ยังไงพ่อก็ไม่ทิ้งท่านเจ้าคุณอยู่แล้ว ยิ่งท่านอยู่คนเดียวแบบนี้พ่อยิ่งเป็นห่วง หวังก็แต่คุณระยะไปแล้วไปหลับเถอะ ไม่ต้องกลับ
เรื่องทุกอย่างมันจะได้จบลงสักที
แก้วไปทำงานก่อนนะคะ
ฝากแม่ดูแลคุณหนูยิ้มด้วยนะครับ
คุณปานวาดมานู่นแล้วเอ็ม
คุณปานวาดสวัสดีค่ะ
จ้า
ขออภัยนะคะอีฉันไม่เห็น ขนมเสร็จตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
ขอบใจมากจ้ะ เดี๋ยวฉันเอาตะกร้ามาคืนให้นะ
ค่ะ ไปลูกไป
ที่ดาบุญบอกคุณหญิงระยะไปแล้วไปลับ แม่คิดว่ามันหมายความว่าอย่างไร
ก็คงเลิกกันแล้วละมั้ง
เลิกอะไรกันป่านนี้
ก็คงจะทนไม่ไหวบ่าวไพร่ชาวบ้านต่างก็นินทากันมาตั้งนานแล้วนี่ว่าทะเลาะกันมาตลอดเรื่องพญาวิสุทธ์เนี่ยนะเจ้าชู้ อย่างว่าละรูปงามมั่งคั่งมียศถาบรรดาศักดิ์ขนาดนั้นไปไหนมาไหนก็ต้องเป็นที่หมายตาของผู้หญิงเป็นธรรมดา
พรั่งพร้อมซะขนาดเนี้ย ผู้หญิงคนใหม่ได้ไปก็สบาย
หรือว่าลูกจะลองเป็นผู้หญิงคนใหม่ของพญาวิสุทธ์หน่อยไหมล่ะ
แม่ เงียบจังอ่ะ เหมือนจะไม่มีคนอยู่นะ
ก็คงไม่มีใครอยู่มั้งแม่เห็นอิ่มกับบุญออกไปสักพักแล้วไปรีบเข้าไปเลยลูกเข้าไปดูบ้านคนรวยกัน
แม่เดี๋ยวก่อน แล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาเห็นล่ะ
ก็บอกเขาไปสิว่าเห็นใบตองมันงามเลยจะมาขอปันหน่อย รีบเข้าไปเร็วหยิบอะไรติดไม้ติดมือได้ก็หยิบมาแม่จะได้เอาไปต่อทุนไหม โอ้ย ทำไมลูกดูที่เนี่ย
สวยมากเลยอะ
นู่นข้างในไปเร็วไปดูกันดู
ว้าย
โอ้โห สวยจริงๆเลย
ว้าว สวยจัง
โอ้โหสวยอะไรขนาดนี้เนี่ย
ไม่เอาวิสุทธ์
เข้าไปเลยลูก ถ้ามีโอกาสก็รวบหัวรวบหางซะเลย ไป
มีใครอยู่ไหมคะ
นั่นใครอะ
เร็ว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 
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเป็นอะไร
เป็นคนแก่นะสิแม่โหพญาวิสุทธิ์รูปงามที่ฉันเคยเห็นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เหลือแต่คนแก่นอนป่วย
ก็ดีแล้วไง
ดีได้อย่างไรแม่
ยิ่งแก่ยิ่งป่วยก็ยิ่งต้องการคนเอาอกเอาใจดูแลลูกหลับหูหลับตาทนเอาหน่อยก็แล้วกัน อีกสักพักก็คงจะตายแล้วทรัพย์สมบัติมากมายจะไปไหนเสีย ก็ต้องตกต้องเป็นของเมียใหม่ใช่ไหมล่ะ
เมียใหม่
ลูกนี่แหละว่าที่เมียใหม่ของพระยาวิสุทธิ์
จะตามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน คืนวันช่อง 7HD TV เพื่อคุณ